เพราะท้ายสุดแล้วไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรต้องเดินทางไปไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้เรารักษาความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องชาวสมุทรสาครทุกคน แต่รักษาความปลอดภัยอย่างเดียวไม่พอครับ นโยบายข้อที่ 6 ที่เราต้องการมาเติมเต็มให้กับคนวัยทำงานด้วย คือทำยังไงให้เราเพิ่มรายได้และเงินในกระเป๋าของพี่น้องชาวสมุทรสาคร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับตอนที่ไปรณรงค์เรื่องการเลือกตั้งอบจที่นนทบุรีก็แอบเปิดดูครับว่าปัจจุบันนั้นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในพื้นที่จังหวัดปริมณฑลรอบกรุงเทพนั้นมีอยู่กี่คน ก็แอบตกใจเล็กน้อยครับ ว่าพอเปรียบเทียบระหว่างสมุทรสาครกับจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนครปฐมไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการกลายเป็นว่าจังหวัดสมุทรสาครนั้นอยู่หลังท้าย จากนั้นครับสิ่งที่อบจพรรคประชาชนจะเข้าไปทำในจังหวัดสมุทรสาครคือการพยายามกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้นจัดเทศกาล12 เทศกาล 12 เดือนเพื่อให้เรามีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาในพื้นที่ ตลอดปีเปลี่ยนทางผ่านเป็นทางท่องเที่ยวเพื่อเติมนักท่องเที่ยวในจังหวัดและเติมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน มาสู่นโยบายข้อสุดท้ายครับข้อที่ 7 พอเข้าสู่วัยสูงวัยแน่นอนครับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเข้ามารุมเร้าได้มากขึ้น สิ่งที่เราได้รับเสียงสะท้อนตลอดวันในวันนี้ครับตอนไปเดินตามหมู่บ้านไปเดินตามชุมชนตลอดไป คือพอผู้สูงอายุไม่สบายทีไร หลายครั้งลำบากกันทั้งบ้าน ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อเดินทางไปไกลไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้าไปเข้าคิวใช้เวลานานเป็นชั่วโมงบางทีเจอหมอแค่ไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีเท่านั้น ดังนั้นครับนโยบายข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายที่อยากจะมาสื่อสารกับพี่น้องในวันนี้คือเราต้องการยกระดับบริการสาธารณสุขของจังหวัดสมุทรสาครทำยังไงให้พี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ผู้สูงวัยของเรานั้นอุ่นใจใกล้หมอ เรามีรพสตครับที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของอบจ30 กว่าแห่ง ความตั้งใจของเราครับคือทำยังไงให้ทุกแห่งนั้นมีนักกายภาพบำบัดเพื่อทำให้ผู้สูงอายุนั้นเข้าถึงบริการดังกล่าวได้โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลไกลจากบ้าน ทำยังไงให้รพสตทุกแห่งนั้นมีอุปกรณ์ telemedicine ที่ทำให้สามารถพูดคุยกับหมอ ได้โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลที่โรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลประจำจังหวัดเป็นต้น ดังนั้นครับอันนี้คือแค่น้ำจิ้มแค่ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นของนโยบายที่พรรคประชาชนจะเข้าไปทำหากพี่น้องชาวสมุทรสาครให้โอกาส จะเห็นชัดครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานั้น เป็นนโยบายที่ตอบโจทย์คนทุกช่วงวัยดังนั้นไม่ว่าท่านเจอใครที่ยังลังเลใจอยู่ว่า1 กุมภาพันธ์นี้จะเลือกใครไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในวัยทำงานไม่ว่าเป็นคนคนนั้นจะเป็นคนที่กำลังมีลูกไม่ว่าคนคนนั้นเป็นผู้สูงวัยท่านพูดกับเขาได้ว่าท่านมาฟังวันนี้แล้วชัดเจนว่าพรรคประชาชนและอบจสมุทรสาครภายใต้พรรคประชาชนจะดูแลพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยอย่างแน่นอนครับ ผมทิ้งท้ายเวทีแบบนี้ก่อนจะส่งต่อให้กับผู้ปราศัยท่านอื่นๆ ผมเข้าใจครับว่าในสนามการเลือกตั้งอบจ.หลายครั้ง บางคนก็อาจจะมองว่ามันคนละสมรภูมิกันกับการเลือกตั้งทั่วไป เพราะการเลือกตั้งทั่วไปเราเห็นชัดครับว่าผู้สมัครแต่ละคนนั้นก็ย่อมต้องสังกัดพรรคการเมือง ในขณะที่สนามการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมองไปบางคนก็มีพรรคการเมือง บางคนก็ไม่มี ผมอยากจะทิ้งท้ายแบบนี้กับพี่น้องประชาชนทั้งในจังหวัดสมุทรสาครและอาจจะเป็นจังหวัดอื่นที่รับฟังอยู่ ว่าเหตุผลที่พรรคประชาชนในฐานะพรรคการเมืองตัดสินใจส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคประชาชนอย่างตรงไปตรงมา เพราะเราต้องการจัดทำนโยบายที่เป็นการผสมผสานทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญของคนในพื้นที่ กับประสบการณ์ของพรรคการเมืองที่ได้มีการคิดค้น กลั่นกรองและนำร่องบางนโยบายในบางพื้นที่อื่นๆมาผสมผสานกันเพื่อให้มันเป็นสูตรผสมที่ตอบ พี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดมากที่สุด ดังนั้นครับอยากจะทิ้งท้ายว่าหากวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ ท่านเข้าคูหาและท่านให้โอกาส กับคุณโต้ชาวรินทร์เบอร์2ไปเป็นนายกอบจ.ของจังหวัดสมุทรสาคร หากท่านให้โอกาสกับผู้สมัครสบจ.จากพรรคประชาชนทุกพื้นที่ทั่วจังหวัด ท่านจะไม่ได้แค่นายกกับสจ.เหล่านั้นเพียงเท่านั้นครับแต่ท่านจะได้พรรคประชาชนทุกคนไปร่วมรับใช้พี่น้องชาวสมุทรสาครและเปลี่ยนจังหวัดให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณไอติมมากๆนะครับสสคริตวัชรศิลป์นะครับโฆษกพรรคประชาชนนะครับ
ครับผม ชอบคำสุดท้ายมากเลยครับพี่เจ
ครับ
ใช่ไหมครับเราได้ยินใช่ไหมครับ เลือกโต้ชวลิน ไม่ได้เพียงแค่โต้ชวลินเข้ามาบริหารจังหวัดสมุทรสาครแต่ได้พรรคประชาชนทั้งพรรคมาช่วยกันบริหารครับพี่น้อง
คือต้องบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเหมือนเป็นอีกหนึ่งที่รวบรวมคนที่มีความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับสังเกตได้จากสสแบบบัญชีรายชื่อเนาะเราไม่ได้จัดตามโควต้านะครับ
ครับ
ความรวยเราไม่ได้จัดตามโควต้าญาติพี่น้องนะครับแต่เราจัดตามโควต้าของความรู้ความสามารถนะครับที่หลากหลายด้านการศึกษาด้านสังคมด้านการเมืองนะครับ หลายๆด้านนะครับด้านการเกษตรอะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับที่ เป็นการนะครับรวบรวมของผู้ที่มีความรู้ความ สามารถที่หลากหลายแล้วก็เข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
สุดยอดเลยครับผมโอเคก็ เราได้เจอในส่วนของทีมจากพรรคแล้วนะครับสสจากพรรคนะครับก็อยากได้เห็นวิสัยทัศน์ใช่ไหมครับจากเรื่องของนโยบายจากผู้สมัครสบจเราบ้างใช่ไหมครับก็เริ่มที่คนแรก นะครับ คนแรกจะพูดเกี่ยวกับอะไรดีครับพี่เจครับ
คือต้องบอกว่าสมุทรสาครเนาะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่อยู่ติดกรุงเทพมหานคร
ครับ
มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับมากมาย แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดทางการท่องเที่ยวเนี่ยน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับจังหวัดนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นนนทบุรี สมุทรปราการปทุมธานีนะครับ
ครับ
มันเป็นเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
มันเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนอยากทราบไหมครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงเหตุผลนะครับ แล้วก็ความสำคัญของจังหวัดสมุทรสาครในด้านการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ทีนี้กระซิบพี่เจนิดนึงคือ เราเห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหมครับสะพาน ที่กำลังสร้างอยู่ วันหนึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้ว มันคือภัยสำหรับจังหวัดเราเหมือนกันนะ
ทำไมอะครับ
ทุกรถทุกคันที่ออกจากกรุงเทพจะวิ่งผ่านชิว
อืมอืมอืม
ชิวไม่มีทางลง
อืม
เลย
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อไปคนไปเที่ยวไหนครับเพชรบุรี แล้วสมุทรสาครเราล่ะ ทีนี้มันจะเป็นทางผ่านอย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมาก งั้นเรามาฟังในส่วนของนโยบายจากสบจเราบ้างดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเชิญ คนแรกนะครับ ขอเชิญคุณลวิพลมาประชา หรือคุณซานโตสเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ